สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมากราบขอพรที่บ่อน้ำพญานาคศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเขาพระ ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกกันค่ะ โดยบ่อน้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ภายในวัดเขาพระที่สร้างขึ้นเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาตอนปลายในปีพุทธศักราช 2300 โดยบริเวณชายป่าด้านหลังวัดมีบ่อน้ำที่เป็นตาน้ำโบราณ อยู่บนที่ดินของชาวบ้านที่ติดกับเขตวัด ได้ขุดค้นพบโดยผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็นคนในพื้นที่มานานหลายสิบปี จนมีเรื่องราวเล่าขานสืบมาหลายชั่วอายุคน โดยมีตำนานเล่าว่า ชาวบ้านคนหนึ่งออกมาทำนาปลูกข้าวกลางแดด หลังจากเหนื่อยล้าจากการทำงานกลางแดดจ้า ก็ได้นำขันผูกกับไม้ยาว มาตักน้ำในบ่อน้ำเพื่อจะดื่มให้ชื่นใจ แต่แล้วขันที่ใช้ตักน้ำกลับหลุดจากไม้และตกลงบ่อน้ำไป เขาจึงตัดสินใจลงไปงมหาขันน้ำในบ่อ แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ยิ่งดำลึกลงไปก็ยิ่งหาไม่เจอ จนกระทั่งวันต่อมา เขาไปหาปลาในแม่น้ำนครนายก ก็กลับได้พบกับขันที่หล่นในบ่อน้ำลอยอยู่ในแม่น้ำนครนายก จึงเชื่อว่าบ่อน้ำดังกล่าว มีทางเชื่อมไปถึงแม่น้ำนครนายก ซึ่งอาจจะเป็นทางขึ้นจากเมืองบาดาลของพ่อปู่พญานาคราช ต่อมาวันหนึ่ง เจ้าของที่นาที่ติดกับบ่อน้ำได้นิมิตเห็นพ่อปู่พญานาคราชบอกให้ถวายที่ดินบ่อน้ำนี้ให้กับวัดเขาพระ แล้วท่านจะช่วยให้พวกเขามีเงินทองมากมาย ต่อมาทางเจ้าของที่ดินจึงได้ถวายที่ดินให้กับวัด และร่วมสมทบทุนกับชาวบ้านจัดสร้างศาลพญานาคราชบนปากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ต่อมามีนักท่องเที่ยวเข้ามาขอพรพ่อปู่พญานาคราช ที่มีอาการป่วยไม่ทราบสาเหตุ ผู้ดูแลศาลได้แนะนำให้เขาดื่มน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ หลังจากเขากลับไปอาการป่วยด้วยโรคประหลาดก็หายเป็นปลิดทิ้ง ตั้งแต่นั้นเขาได้กลายเป็นโยมอุปถากของวัดเขาพระ ทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เขาจะเดินทางมาเพื่อทำบุญและทำความสะอาดศาลพ่อปู่พญานาคราชเป็นประจำไม่เคยขาด นอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวหลายคนที่มาขอโชคลาภและได้เลขเด็ดกลับไป ถูกรางวัลใหญ่ และกลับมาแก้บนพ่อปู่พญานาคราชหลายคนอีกด้วย